สิ่งที่เราต้องหนีไม่พ้นอย่างแน่นอนนะคะ คือความตายค่ะ ทุกคนต้องตายอย่างแน่นอนนะคะ ครูใช้พลังแห่งความตายในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เพราะในวันที่เราลำบากมากๆค่ะ เรามีพลังลุกขึ้นมาได้ก็เพราะครอบครัวของเรา พ่อแม่ของเราลูกของเรา ถ้าวันนี้เราตายไปแล้วครอบครัวจะอยู่อย่างไร และถ้าเกิดว่าพวกเขาเหล่านั้นตายไปล่ะ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วเราจะทำอย่างไร มันเป็นความทุกข์ที่เราอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นครูจึงปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยการคิดดีคิดบวกก่อนนะคะ ใช้พลังแห่งว่าฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้ามาถึงก่อนกันเนาะมาปรับพลังนะคะ มาสร้างความคิดก่อน ครูยังคงทำงานครูยังเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือครูปรับอารมณ์ความรู้สึกครูให้คิดดีคิดบวกมากขึ้น เมื่อครูคิดดีคิดบวกมากขึ้นค่ะ พลังแห่งการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ มันกลับดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามามากขึ้น ชีวิตครูเปลี่ยนไปจากการที่ครูเปลี่ยนความคิดนั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็